เอาไปแกงกะทินะครับท่านผู้ชม นี่ครับหอยลักไก่ที่หาคืนนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวจะชุบนะครับ ตัวแกงกะทินะครับ แกงกะทิครับท่านผู้ชม แกงกะทิ นี่ครับ ชุบหอยนะครับ นี่ครับ กินได้หมดเลยครับ ที่ไปหาคืนก่อนครับเนี่ย ปาดตูดออกครับ ปาดตูดออกแล้วก็เอาไปแกงครับ ถ้าไม่ปาดตูดออกจะแกงไม่ได้ครับ ชุบไม่ออก นั่นจะต่อนะครับ